พี่คะ ได้ข่าวว่าวิทยาลัยของเราจะเปิดหลักสูตรใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลักสูตรใหม่ก็คือหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิตสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยนะคะวิทยาลัยของเรานะคะจะมีสถานที่ฝึกปฏิบัติจริงค่ะและวิทยาลัยของเรานะคะจะมีผลิตภัณฑ์สุขภาพเป็นของตัวเองด้วยค่ะ
มาทำความรู้จักกับหลักสูตรใหม่ของพวกเราได้เลยค่ะ
หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง เป็นหลักสูตรระดับปริญญาตรีเรียนทั้งหมด 4 ปีค่ะ โดยในชั้นปีที่ 1 จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานทางวิชาชีพทั่วไป จากนั้นในชั้นปีที่ 2 ถึงชั้นปีที่ 4 จะเรียนลงลึกเกี่ยวกับวิชาชีพทางด้านการแพทย์แผนไทยทั้ง 4 สาขา ได้แก่ สาขาเวชกรรมไทย สาขาการนวดไทย สาขาผดุงครรภ์ไทย และสาขาเภสัชกรรมไทยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละสาขาจะมีอะไรบ้าง
เวชกรรมไทยคืออะไรเวชกรรมไทยคือหลักการซักประวัตินะครับ การตรวจร่างกายนะครับ การวินิจฉัยโรคตามหลักทฤษฎีการแพทย์แผนไทยนะครับ โดยเลือกใช้ยาแผนไทยหรือตำรับยาแผนไทยในการรักษาโรคและสั่งการรักษาโรคนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูส่วนของเภสัชกรรมไทยนะครับเภสัชกรรมไทยคืออะไรเภสัชกรรมไทยคือการปรุงยาตามกรรมวิธีการแพทย์แผนไทยนะครับ มีการวิเคราะห์ตำรับยานะครับ การตั้งตำรับยานะครับ การจ่ายยาสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานนะครับ บัญชียาหลักแห่งชาติจากยาสมุนไพรนะครับ ยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ แล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพร ต่อไปนะครับเรามาดูการนวดไทยนะครับ การนวดไทยคืออะไร การนวดไทยก็คือการนวดแบบราชสำนักนะครับ และการนวดแบบเชลยศักดิ์นะครับ และการนวดเพื่อการส่งเสริมสุขภาพนะครับ มีในส่วนของการใช้ในส่วนของฤาษีดัดตนนะครับ การอบสมุนไพรนะครับ การประคบสมุนไพรนะครับ เพื่อการบำบัดรักษาโรคกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับ ต่อไปนะครับ สุดท้ายเรามาดูส่วนของการบำรุงครรภ์ไทยนะครับ การบำรุงครรภ์ไทยคืออะไรนะครับ การบำรุงครรภ์ไทยก็คือเป็นการส่งเสริมสุขภาพมารดาหลังคลอดและทารกด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับ จะมีการอยู่ไฟนะครับ การนวดและการประคบมารดาหลังคลอดนะครับ การเข้ากระโจมนะครับ การทับหม้อเกลือนะครับ และการนั่งถ่านนะครับ เพื่อในการที่จะดูแลสุขภาพของมารดาหลังคลอด รวมถึงการให้คำแนะนำต่างๆนะครับ
สำหรับอาชีพที่สามารถประกอบได้หลังเรียนจบนะคะ คือ 1. เป็นแพทย์แผนไทยในสถานพยาบาลทุกระดับ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน 2. เป็นอาจารย์ เป็นนักวิชาการในสถาบันการศึกษา 3. เป็นนักวิจัยด้านการแพทย์แผนไทย
4. ทำงานโรงงานผลิตยาสมุนไพร 5. บริษัทขายยาสมุนไพร 6. ประกอบอาชีพอิสระ เจ้าของธุรกิจ เช่น สปา ร้านขายยาสมุนไพร และคลินิก เป็นต้นค่ะ
โอกาสศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ศึกษาหลักสูตรการแพทย์แผนไทยมหาบัณฑิต ในสาขาวิชาด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ เภสัชพฤกษศาสตร์ วิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง สาธารณสุขศาสตรมหาบัณฑิต
สำหรับคนที่สนใจสมัครมาเรียนต้องมีคุณสมบัติเบื้องต้นดังต่อไปนี้ค่ะ
1. เป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามัญ สายวิทย์คณิต
2. เป็นผู้ที่มีความประพฤติดี
3. มีสุขภาพสมบูรณ์ดีทางร่างกายและจิตใจ ไม่เจ็บป่วยหรือเป็นโรคติดต่อร้ายแรง หรือมีความผิดปกติในการศึกษาและในการประกอบอาชีพ
4. มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่สถาบันพระบรมราชชนกกำหนดไว้
น้องๆ คนไหนที่สนใจที่จะสมัครเข้าเรียน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดตามข่าวสารการรับสมัครได้ที่ www.pi.ac.th หรือ www.admission.pi.in.th ค่ะ
อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ